คิดวางสั้นไปหน่อยแล้วโดน กดกันครับสำหรับแจ็ค มาที่น้านอง โอ้น้านองปล่อยให้แจ็ค ลูกนี้ยิงไกลครับไม่ตรงกรอบ แจ็คครับเลย โอ้ยจะยิง โอ้ยเอาแล้วครับ1-1ครับ หงนอกกับหงในเสมอครับ ขอบอลออกฝามาที่แฝดดำแดง นี่สั่งตรงจากไซงอนนะครับ ไปที่เสาทองกมลศรีมณีพันธ์ขอมาที่ดำครับ ลูกนี้ก็ฉอกเข้าทางอ้าวแฮนด์บอล มาที่มือตะเวนครับน้ำหนักดี โอ้ มา ไม่หวดครับ ลูกระยะ18 หลานี่มันต้องมีสกอร์ครับ นั่นดีแล้วครับเสียบอลครับ มาที่อ้าวเสียบอลให้กับแต่นี่ไปลงไปนี่ครับ ก็โดนไป2สกอร์เรียบร้อย <laughs> เอาใครจะเปลี่ยนเท้าสะเอวซะแล้วเรียกร้องหรือเปล่าควรคิดกินพื้นที่ไปครับเคาะเสียบอลครับโอ้ย มาที่เวลอน มาที่ดำแดงสั้นไปหน่อยโอ้ย เอาละครับเซตบอลกันใหม่ครับ แดงนอก ลิเวอร์พูลนอก มาที่นั้นนองครับโอ้รอเพื่อนครับนั้นนอง ไม่กล้าจี้เองครับ อ้วนออกซ้ายไป ควรคิด มาที่จิบลั่นซะงั้น เสียบอลครับ หงในมาที่ตุกตุก ตุกตุกโยกตุกตุกนี่ก็มีของฝากมาฝากด้วยนะครับกับชาวหงแดง โอ้ยได้โมงครับจี้หรือเปล่าครับเอ้าไปสะดุดขาซะงั้นครับ โอ้ย มาที่ตีโต้ครับเซตใหม่ครับอ้าวมัวแต่คิดอยู่ครับแจ็ค ก็เรียกว่าการ บอลส่งเพื่อนส่งให้นี่ต้องดูให้รอบครับ แล้วก็
ญาติครับ
ครับผม
สีแดงนี้ เอิ้นว่าหงส์ในเมือง
นะเพื่อความบันเทิงนะครับตอนนี้เราก็จะมีนักพากย์เสริมอยู่นะครับมีท่านประธานบุญมี การประธานบุญมีเนี่ยจะเก็บเครื่องบินเอ้า ให้เราไปยิงง่ายเหลือเกิน โอ้ยแจกครับหงในครับจัดไปหนึ่งสัก ของโชคครับ ครับผม
จักเฒ่าแล้วบ่เฒ่าแต่เจอหลาดมึงครับ
ตอนนี้กับข้าวนะครับตอนนี้ปิ้งย่างนะครับสุกแล้วนะครับใครต้องการอยากจะทานนะครับ กับข้าวหรือว่ากับแกล้มพร้อมแล้วครับมารับได้เลยครับที่ปิ้งย่างเลยครับ นะใครที่อยู่เป็นตัวสต็อปครับ พอมาที่ หมวดต้องสั้นไปหน่อยหมวดต้องเอ้ย ลูกนี้ เลือกจ่ายเลยครับตีโต้ ยกบอลขวาไปครับมันซะด้วยครับแล้วยิงโอ้ช้าไปหน่อยหรือเปล่าครับประตูเซฟออกมาตีโต้ลง
สวัสดีครับ กับผมนายบุญมีเรืองฤทธิ์เป็นประธานหงษ์แดง มุกดาหารนะครับ วันนี้ทางหงษ์แดงมุกดาหาร มีกิจกรรมนะครับ ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับปี 2024 นะครับถึง 2025 นะครับ วันนี้ก็พี่น้องหงษ์แดงมุกดาหารก็มา มากหน้าหลายตา นะครับแล้วก็ วันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับกิจกรรมอันแรกก็คือการแห่ ถ้วยแชมป์นะครับฉลองแชมป์ รอบๆเมืองมุกดาหาร จาก สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหารจนถึง สนามฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันและ ทำกิจกรรมในครั้งนี้คือสนามเดอบุญฟิลของท่านผู้กำกับวิจิตรนะครับ กิจกรรมที่2ก็คือการแข่งขัน ฟุตบอลระหว่าง พี่น้องหงษ์แดงมุกดาหารนะครับแบ่งข้างกันเตะนะครับ ก็ใช้ชื่อก็คือทีมหงษ์แดงในเมืองและ ทีมหงษ์แดงนอกนะครับในกับนอกนะครับ แข่งกันเพื่อมิตรภาพเพื่อการฉลองแชมป์ ในปีนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมที่3ก็คือหลังเสร็จ จากการเตะฟุตบอลนะครับกระชับมิตรก็จะมีการกินดื่มตามอัธยาศัยแล้วก็ฟังดนตรี นะครับก็ได้ เครื่องเสียงมาจากจอยมิวสิกบ้านนายอนะครับ บ้านนายออำเภอดอนตาลมุกดาหารนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องหงษ์แดงมุกดาหารทุกๆท่านนะครับ ที่มาณสนามเดอบุญฟิลหรือว่าอยู่ ไม่ได้มาอยู่ที่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ การ ทำกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเริ่มต้น ในแชมป์ที่ 20 ของลิเวอร์พูล และครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นครั้งที่ 21 22 23 24 5 ปีติดต่อกันนะครับ ขอบคุณครับ